อ่ามาดูวิธีบดวาล์วครับผม นี่ครับ ใส่สว่านเลยพี่น้องมันไวดี นี่ครับผมก็จะใช้นี่ครับกากเพชรนะ คางที่ละเอียดนะพี่น้องนะ กากกากเพชรมันนี่มีฟังฟังละเอียดฟังหยาบพี่น้องนี่ นี่ครับ อ่า มันมีสองฟังเนาะ มันเครื่อง อืม นี่ครับ โอ้พอดี เดี๋ยว เอาใส่ตัวนี้หน่อยนึง เพราะมันบ่เหนียวแห้งพี่น้องนะ มันเครื่องใส่นิดนึงครับผม มานี่กันนี่แล้วครับผมนี่นี่ อาศัยยางอ่อนๆมามาใส่พี่น้องใส่น้ำมันนั่นแหละนะ นี่ครับ มันรวมเนาะ พี่น้องก็ใส่ยางยางรัด ยางในรถนะครับผมนี่รัดไว้นะ นี่ รัดไว้แล้วก็เอามาใส่ขาว่าวมานี่ มันสิพอดีครับผมนี่ มือกดไปแน่ครับผมแล้วก็ดันเข้าไป อืมอืม เอามานี่กัน กดมาเลยพี่น้องอ่า โอ้โดดต่ำ แข้งมาเข่า <laughs> อีกหน่อยนึง นะพ่อครับผม แค่นี้พ่อแล้ว เพราะว่าว่าวเขาไม่ได้หัวเนาะ เขาแค่ เขาแค่ไอ้เขาเรียกบดว่าวพ่อพ่อ ตรงหน้าว่าวนี่มันมันเรียบไปพี่น้องนี่ไหมอ่า ครับ มาดึงมันบดหน่อยพด เฮ้อ เอา ดีครับผม ปั๊บเข้าไป ผู้บงเขา โอ้รอบสองนี่โอเคครับผมได้ได้เลย นะ ทุกครั้งที่รื้อออกมารื้อเครื่องออกมานะครับถอดวาล์วออกมาเนาะ จะต้องทำการบดวาล์วทุกครั้งครับผม เนียนบ่ โอ้ใช้ได้ครับผมเนียนแล้วครับอ่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับผมอ่า ต้องใส่ของแท้เลยพี่น้องมันค่อยทนครับผมนะ สินค้าวาล์วตัวนี้ครับผม เดี๋ยวเด้อ แผ่นรองก่อนครับ รองลงไปนะ นะ เอาก่อนน้ำมันเครื่องชุล่มขาวเอาหน่อยนึงพี่น้องนี่นะ ครับผมลงขาวนิดหนึ่งครับ ตามด้วยสปริงนะ นี่ครับ เกียกมา ครับ ผมก็ได้ใส่ตัวนี้พี่น้องนี่ ตัวกดวาล์วเลยครับผมนี่นะ เพชรเข้ามาเองครับผมนะ เป็นเครื่องมือพิเศษ ที่เราใช้นะ ผมก็ได้เตรียมนี่ครับผมมือหนึ่งผมก็ได้กด กดหน้าวาล์วตีนวาล์วไว้เนาะนี่ ตัวนี้ผมก็จะ ขยับซ้ายขวานิดหนึ่งนะค่อยๆทำครับผมนะ พี่น้องเห็นบ่น้อยเนาะเอา โยกไปโยกมาเอาบ่ขึ้นบ่บ่ได้ก็ต้องทำไมครับผมนะแต่ว่ามันกระเด็นออกเลยพี่น้อง ค่อยๆทำครับผม อ่ะเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนั่น เข้าแล้วครับ ไอเสียเรียบร้อย อ่ะต่อไปไอดีครับ อืม อืม อ่าเรียบร้อยครับนะ เสร็จแล้วครับ วันนี้เขาก็มาทดสอบบึงพี่น้องว่าว่าหัวบ่ คันหัวเขาต้องบดไม้เลยพี่น้องนี่ เทน้ำมันเลยนะครับผม ใช้น้ำมัน นะครับ เบนซินนี่ละ เทไปเลยนี่ คันมันหัวมันก็ไหลโจกเลยพี่น้องนะ นี่ครับ เทเบิ่งสดๆเลยพี่น้องครับบ่นะนั่น น้ำมันเต็มแล้วครับ อืม บ่มีหัวพี่น้องนั่น แหงคอรอ อืมเทออกก่อนฟังนี่ เอาไอดีใช้ได้นะไอเสียทีนี้ ดูไอเสียที่ใช้ได้ไหม ไอเสียครับ โอ้ ไอเสียก็ใช้ได้พี่น้องโมหัวเลยนั่น น้ำมันเต็มแล้วครับ นี่พี่น้องมึงตีละ โอเคครับผมอ่ะ